สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม ROV Serve Indo นะครับผม เข้าไปที่ QOO App นะครับ พิมพ์คำว่า Arena นะครับ AREAN ครับ ค้นหาเลยก็ได้ครับผม ว่าเราต้องการ ROV เซิร์ฟอะไรบ้างนะครับ มีเซิร์ฟญี่ปุ่น เซิร์ฟอินโด ของจีนก็มีนะครับ เซิร์ฟจีน เซิร์ฟเกาหลี แต่ของผมแนะนำสำหรับผมนะ ผมว่าเซิร์ฟอินโดนีเซีย โอเคกว่านะ เซิร์ฟอินโดมันจะอัปเดตพร้อมๆกับไทยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ